สวัสดีครับลุงพร้อมครับ ครับลุงพร้อมครับพบกันวันนี้ตรงกับเช้าวันพฤหัสบดีที่ 20 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2565 ลุงพร้อมครับก็วันนี้อากาศหนาวยังหนาวอยู่ลุงพร้อมนะ 14 องศาเซลเซียสนะครับที่ศรีสงคราม อ้าวยังไงตอนนี้นะครับลุงพร้อมครับก็พยายามที่จะเช็คข้อมูลจากทางเขตพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงของเรานะครับในการเปิดเรียนแบบออนไซต์ นะครับเท่าที่สอบถามเพื่อนทางสกลนครนะฮะก็มีการเปิดออนไซต์ทางมุกดาหาร ทางหนองคาย นะครับทางนครพนมของเราก็อย่างที่ลุงพร้อมนะครับได้รายงานเกาะติดสถานการณ์ในเรื่องนี้ตลอดเวลาเลยก็เป็นขั้นเป็นตอนนะครับว่าโรงเรียนที่จะเปิดเรียนนั้นนะครับทางสบคจังหวัดนะครับแล้วก็ทางผู้อำนวยการเขตนะครับก็ได้ชี้แจงผ่านรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์อย่างชัดเจนนะลุงพร้อมเนาะแล้วก็ทางเขต2นะครับทางดร.วีรพลสารบันนะฮะก็มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับโดยแจ้งบอกว่าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครพนมนะครับได้มีการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ 17 มกราคมที่ผ่านมานะครับก็มีมติเห็นชอบแนวทางการขออนุญาตเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับก่อนวันที่ 31 มกราคม โดยสถานศึกษาจะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับสถานศึกษาที่ขอเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับต้องไม่อยู่ในพื้นที่ระหว่างการเฝ้าระวังจากกรณีมีคลัสเตอร์คนติดเชื้อโควิด -19 ในหมู่บ้าน นะครับแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาต้องไม่เป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง นะครับประการที่ 2 ก็คือกรณีสถานศึกษาที่มีความประสงค์จะขอเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับก่อนวันที่ 31 มกราคมนี่ก็ ให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ครับลุงพร้อมครับก็คือบุคลากรทุกคนในโรงเรียนนะครับโดยเฉพาะคุณครูผู้บริหารนะครับฝ่ายทุกฝ่ายแหละลุงพร้อมพนักงานภารโรงแม่ครัวนี่ต้องไป เข้ารับการตรวจ ATK นะครับซึ่งนาอินของเราเนี่ยไปเรียบร้อยนะลุงพร้อมนะวันที่ 18เนี่ยยกไปทั้งโรงเรียนเลยเพราะว่าเราอยากเปิดลุงพร้อมครับ โดยเฉพาะป.1 ป.2 โอ้ยเราเป็นห่วงมากลุงพร้อมครับถามครูบาอาจารย์แล้วบอกว่านักเรียนยังอ่านไม่ได้เขียนไม่ออกเลยนะครับวันนั้นก็ไปตรวจเรียบร้อยนะครับที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีสงครามนะครับโดยคุณหมอสมจิตพลเทพนะครับเป็นคนเปิดนะเป็นคนตรวจ ATK เสร็จจากนั้นนะครับสถานศึกษาก็จะต้องแจ้งผลตรวจ ATK ให้อำเภอนะครับภายในวันนี้ล่ะวันนี้วันที่ 20 มกราคมเพื่อขอความเห็นชอบนะครับแล้วก็เสนอจังหวัดเพื่อพิจารณาอนุญาตนะครับให้เปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออนุญาตแล้วก็คงจะเปิดได้ในวันจันทร์วันอังคารที่จะถึงนี้ครับลุงพร้อมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่โรงเรียนของเราก็ห่วงเหมือนกันนะลุงพร้อมนะเรื่องลูกหลานนี่นะครับกลัวอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีการ มาที่การรับนักเรียนนะครับการรับนักเรียนปีการศึกษา 2565 นะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับตอนนี้ก็ให้มีการรายงานแผนการรับนักเรียนรายงานเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนนะครับแล้วก็โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับระดับโรงเรียนนะครับคิดว่าทุกโรงเรียนก็คงจะได้ดำเนินการนะครับท่านปริญญาธรเสนานะครับผู้อำนวยการสำนักงานสกสคจังหวัดนครพนมบอกว่า ในวันนี้นะครับวันที่ 20 นะครับมกราคมเวลา 8:30 น.ถึง 12 น.นะครับก็จะมีการ ออกบริการเคลื่อนที่แบบบูรณาการนะครับมาที่นาว่านะครับโรงเรียนบ้านโคกสะอาดนะครับท่านผู้บริการประทวน สิริเดชชัยวงศ์นะครับบ้านเสียวอำเภอนาว่าเอาใครที่จะเข้ารับบริการนะครับก็เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับที่โรงเรียนบ้านโคกสะอาดนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับโดยท่านประธานใหญ่นะครับภูวินโพธิสาขานะฮะเรียนเชิญสมาชิกนะครับสมัครเข้าเป็นสมาชิกนะครับซึ่งการกู้ของสหกรณ์นะครับก็มีกู้หลายอย่างนะครับกู้เพื่อเหตุฉุกเฉินดำรงชีพกู้สามัญกู้เพื่อใช้ในครอบครัวนะครับเรียกว่าตอนนี้นี่มั่นคงแล้วหลวงพ่อครับเท่าที่ดูนะครับทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวมารวมทั้งที่สมาชิกแจ้ง นะครับสมาชิกตอนนี้ยอดเนี่ยทั้งหมด 6,000 กว่านะครับเอาใครยังไม่สมัครเป็นสมาชิกนะครับก็ขอให้ดำเนินการนะครับ นะครับพูดถึงท่านผู้ในการประทวนศิริเดชชัยวงศ์นะครับผู้ในการโรงเรียนบ้านโคกสะอาดพอดีเลยหลวงพ่อครับวันพรุ่งนี้ก็จะได้ลูกเขยนะครับร้อยตำรวจเอกทรงวุฒิไสวิวัฒน์นะครับหรือว่าน้องแฟรงค์นะครับซึ่งแต่งกับบุตรสาวของท่านผอ.ประทวนนะครับแพทย์หญิงปวินนุชศิริเดชชัยวงศ์น้องไอซ์วันพรุ่งนี้นะครับที่หอประชุมโรงเรียน บ้านนาว่าอำเภอนาว่านครพนมเอาเรียนเชิญท่านที่เคารพครับหลวงพ่อครับรายงานท่านนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์
ครับต้องขอบคุณนะฮะทาง ทีมงานนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับส่งข่าวมาอย่างต่อเนื่อง <laughs> โดยมีท่านประธานใหญ่ <laughs> ท่านประธานใหญ่คือใครล่ะเอาก็ท่านผอ.ประกรณ์มณีประกรณ์เนาะฝ่ายประชาสัมพันธ์ใหญ่ <laughs> ส่งข้อมูลข่าวสารดีๆมาให้อย่างต่อเนื่องนะท่านผอ.ประกรณ์มณีประกรณ์เนี่ยโอ้ยนะครับเกษียณอายุราชการคือยังหนุ่มแท้ <laughs> ฮะมีของดีอะไรถึงหนุ่มแท้นี่ <laughs> รวมท่านประธานภูวินโพธิสาขาด้วยนะนี่ นะครับผมนึกว่าท่านยังไม่เกษียณนะถามไปมันเกษียณแล้วได้ <laughs> เอ้า นี่ก็แสดงว่ารักษาสุขภาพเป็นอย่างดีเลยนะครับโอ้พูดถึงการรักษาสุขภาพนี่นะครับทีมงานรักสุขภาพของเราทุกวันเนาะ นะครับน้องน้อยพี่ชาตินะครับป๋าช่วยคุณไพศาลนี่โอ้ทุกวันเลยเนาะท่านวิมลบิ๊กบอสใหญ่ของกรุงไทยศรีสงครามนี่โอ้ 4:30 เจอกันทุกวัน <laughs> ใช่ไหม สุดยอดสุดยอดนะครับพวกเราถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรละ เป็น มันเป็นอันนั้นไปแล้วนะครับเป็นแบนเป็นกิจจลักษณะไปเรียบร้อยนะครับถึงเวลาก็ต้อง ไปร่วมออกกำลังกายนะครับที่ สันเขื่อนใช่ไหมสันเขื่อนแม่น้ำสงครามอ้าวพูดถึงโรงเรียนแล้วก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกนะฮะพูดถึงโรงเรียนแล้ว นะครับเราก็ตอนนี้ก็เตรียมการนะเตรียมการหลายโรงเรียนนะก็มีการเตรียมการโดยเฉพาะการแข่งขันวิชาการใช่ไหมท่านประธานยุทธนาเคนชัยวงศ์ นะครับวันที่25 24 25ก็จะมีการคัดเลือกการแข่งขันทักษะภาษาไทย ที่ <coughs> โรงเรียนบ้านนาอินนาโอนาคอพัฒนานะครับใครที่ เตรียมการเตรียมพร้อมนะลูกหลานนะก็ไปแข่งกันนะครับ2วันใช่ไหมนอกจากนั้นก็ยังมีการประเมินในระดับเขตนะครับพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องเรียนคุณภาพนะครับระดับประถมใบระดับประถม การแข่งขันส้วมสุขสันต์นี่โอ้นะครับหลายที่หลายทางนะเราก็ต้องเตรียมการนะต้องเตรียมการต้องเตรียมความพร้อม24 25นะครับเราก็คิดว่าหลายหลายโรงเรียนใช่ไหมท่านผอ.ฤทธิไกร ทางกลุ่มเครือข่ายล่มสนนะครับท่านประธานกลุ่มเครือข่ายใช่ไหมท่านผอ.ฤทธิไกรมั่นทงจากนาโพ นะครับก็เตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องการแข่งขัน ทักษะภาษาไทยนะครับร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ วันนี้ใช่ไหมวันนี้นะครับท่านอาจารย์นิมิตอ่อนบัตรนะครับก็เรียนเชิญเพื่อนสมาชิกนะครับร่วมทำบุญทำกุศลกับ บุญกองบุญใช่ไหมที่บ้านชะโนดเนาะท่านอาจารย์นิมิตเนาะ ยังไงทีมงานก็รอท่านผอ.ชัดชัยจันทไล ท่านผอ.บุญธรรมสิทธิภาท่านผอ.สมยศอภัยโสนะครับก็ อูดสุมตุ้มโฮมกันเนาะทีมงานของเรา นะครับท่านใดที่ว่างท่านใดที่ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับภารกิจใช่ไหมท่านผอ.นาฮือเดียวผอ.นาฮือเดียวเนี่ยโอ้ยนะครับตอนนี้นี่เกษียณแล้วนี่ มีแต่แนวเฮ็ดแนวสร้างกันยังวะโอ้จะเป็นลาบูดเงินเนาะอึดเงินขนาดเพิ่นนี่หลายรวย <laughs> ใช่ไหมบิ๊กชัดชัยโอ้ยจะเป็นเรามีเงินมีคำยังวะโอ้ยสิอ่อนลาว เนาะอาจารย์นิมิตเนาะอะไรนะอาจารย์นิมิตนี่คุณทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แด่คุณแม่สุพรรณยังแก้วนะครับบ้านชะโนดตำบลขามเท่านะครับวันนี้วันที่20มกราคมจัดตั้งกองบุญที่บ้านเอาเรียนเชิญท่านที่เคารพอาจารย์นิมิต นะครับบุตรเขยตัวนี้นะครับพร้อมลูกหลานเนาะของคุณแม่สุพรรณ แล้วก็ เพื่อนใครทองสิงห์คำมานะครับเรียนเชิญเพื่อนที่ว่างเว้นจากภารกิจนะครับร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณแม่ไม้เนาะคุณแม่ไม้ที่ตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุวรรณโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ของเรา นะครับท่านผอ.กิติศักดิ์ไปแน่นอนนะครับก็ถ้าท่านใดที่พอจะมี ชุดใช่ไหมแต่งชุดขาวแต่งชุดขาวนะครับก็เรียนเชิญว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อ ให้กำลังใจนะครับท่านผอ.ไกรทองสิงห์คำมาไกรทองก็จะเกษียณพร้อมกันนี่เด้อนี่ นะครับตอนนี้ ก็พยายามที่จะดูเพื่อนฝูงนะครับที่จะเกษียณอายุราชการเนาะ สำหรับสังคมศึกษาของเราตอนนี้นี่สังคมศึกษาของเรานี่คบรุ่นที่1วิทยาลัยครูสกลนครนี่ ก็เท่าที่ดูเราตอนนี้นี่มีอยู่15คนนะ มี15คนเลยนะครับที่จะเกษียณอายุราชการนะครับก็จะทำเสื้อรุ่นนะครับในการรวมซึ่งการรวมกลุ่มรวมรุ่นปีนี้นะครับทางท่านผู้ในการบดิน เพื่อนโจ นะครับผู้อำนวยการปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสกลพัฒนศึกษาใช่ไหม นะครับบอกว่าพร้อมที่จะเป็นสถานที่นะครับที่บ้านพลนาแก้วสวนพอเพียงพันพอบดิน มีใครบ้างล่ะมีเจริญพรคำจันทร์พิศวัตรเอาลนุชกิติยรัตน์พิกุลจำเนียนธุรกิจสง่านฤมิตสอนศรีบดินวิลาวันสายันประสาทประสิทธิ์ไครทอง รวมแล้ว15คนเด้อสังคมเราเนาะ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ชีวิตราชการก็เป็นอย่างนี้นะเนาะเดี๋ยวก็มีเกษียณ เอาตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ฉีดเข็ม3เนี่ยก็ต้องรอนะฮะรอนะเพราะว่าเจริญพรคำจารย์ก็พยายามจะไปฉีดเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่พร้อมยังไม่มีนะครับต้องเพราะว่าเจริญพรฉีดแอสตราเซเนกามา2เข็มและเข็มที่3น่าจะเป็นไฟเซอร์นะก็รอจังหวะโอกาสเอายังไงหนุ่มแบงค์หนุ่มรอแจ้งมาด้วย สรุปข่าวรอบโลกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับจาก Post Today นะครับสรุปข่าวรายวันรอบวัน นะครับสาระความรู้เพื่อ วันนี้นะครับก็คือเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ 1,480 ล้านแก้ปัญหาของแพง ค่าครองชีพพุ่งคนรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาทกระทบหนักสุดสรุปภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 2,565 ใครต้องจ่ายเท่าไหร่เจาะขบวนการซื้อเสียงสสพลังประชารัฐจังหวัดลำปาง Explainer ชง GR กันดราม่าของท็อป โอ้เมื่อวานนี้เป็น56 ปีเนาะครบ56 ปีอินทิราคานธีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศอินเดีย นะครับเป็นนายกเมื่อวันที่19 มกราคม 2509 แล้วก็วันที่19 มกราคมเมื่อวานนี้นะครับ19 มกราคม 2425 นะครับสมเด็จพระยา บรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคถึงแก่พิลาไรนะครับเป็นข้อมูลข่าวสาร นอกจากนั้นวันที่19เมื่อวานนี้ยังเป็นวันป๊อปคอร์นแห่งชาติสหรัฐป๊อปคอร์นในเวลาไปดูหนังใช่ไหมกินแซ่บขนาด <coughs> สรุปข่าวรอบโลกนะครับจาก Post Today นะครับฮ่องกงสั่งกำจัด แฮมสเตอร์ 2,000 ตัวเอาทำไมล่ะ ตองก้าพบผู้เสียชีวิตแล้ว3รายจากเหตุสึนามิถูก ภูเขาไฟใต้ระเบิด ญี่ปุ่นพบผู้ติดเชื้อ ทำนิวไฮทะลุ 27,000 ผลศึกษาอิสราเอลชี้วัคซีนเข็ม 4 อาจไม่พอป้องกันติดเชื้อโอไมครอน จีน โทษพัสดุ จากแคนาดาทำโอไมครอนเข้าปักกิ่งโอ้ยนะทุกวันนี้นี่มันข้อมูลข่าวสาร มันถึงกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ นะครับนี่มาจากต่างประเทศนี่ก็ต้องระวังต้องหลายๆอย่างนะต้องหลายๆอย่างต้องระมัดระวังอย.ชงปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดสิ้นเชิงวันนี้ถกบอร์ดควบคุมยาเสพติดนะเป็นผลงานของพรรคภูมิใจไทย งดจัดงานตรุษจีนเยาวราชแต่มีประดับธง แต่มีประดับไฟวงเวียนโอเดียนและเปิดให้ไหว้เจ้าตามสถานที่ต่างๆนะครับก็ทุกอย่างเลยทริปนี้ไม่ประทับใจฮีนความรู้สึกยังไงดี หากให้เจอว่าอะไรที่ไม่ได้ดังใจแก้ไขใหม่ทริปหน้านะครับประกาศให้โลกรู้ระบายมันออกมาว่ามันไม่ประทับใจ ลดความคาดหวังลงนิดผิดหวังจะได้ไม่เจ็บหนักลืมมันไปอะไรที่เกี่ยวข้องกับทริปนั้นห้ามคิดเรื่อง เงินที่เสียไป ยิ่งเสียดาย <laughs> ไม่ประทับใจแล้วมันก็มีวิธีการอยู่นั่นนะในการแก้สิ่งสำคัญก็คืออะไรครับก็อยู่ที่ตัวเรานั่นเองใช่ไหม อินโดนีเซีย ผ่านกฎหมายย้ายเมืองหลวงจากกรุงจาการ์ตาไปอยู่กลางป่าลึกในกาลิมันตันบนเกาะโบเนียวโอ้โห การตัดสินใจนี่สำคัญเหมือนกันนะ การตัดสินใจของผู้นำประเทศนี่อย่างพม่าเขาก็ย้ายเมืองหลวงเลยใช่ไหม ย้อนดู10ประเทศ2019ที่ประชากรโลกอยากไปเยือนหลังพ้นช่วง โควิดและแหล่งท่องเที่ยว ยอดนิยมจากการ Search Google Map โอ้ นะฮะ10ประเทศที่อยากไปเยือนเนาะอันดับหนึ่งเลยแน่นอนก็คือประเทศฝรั่งเศสก็คือหอไอเฟลหอไอเฟลโอ้โหอย่างสวยงามสง่าเลยหอไอเฟลนี่ นะครับอันดับ2ก็คือสเปนนะครับมหาวิหารซากราดาฟามิเลียอันดับ3สหรัฐอเมริกา Walt Disney World Resort อันดับ4จีนนะครับก็คือกำแพงเมืองจีน Great Wall of China อันดับ5อิตาลีน้ำพุเทรวีอันดับ6ตุรกีนะครับสุเหร่าฮาเกียโซฟีอันดับ7เม็กซิโกสวนชาปู ปูเทเปตนะครับอันดับ 8 ไทยนี่ไทยเราก็ติดอันดับเหมือนกันนะที่คนอยากไปเยือน ก็คือวัดอรุณราชวรารามสวยงามอันดับ 9 เยอรมนีปราสาท นอยชวันสไตน์แล้วก็อันดับ 10นะครับประเทศสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนะครับพิพิธภัณฑ์ บริติชนะครับนี่เขาก็จัดอันดับมาให้เราได้ชม นะครับเอาละครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีก็มีเติมเต็มนะฮะเติมเต็มข่าวสารจากข้อมูลทางเน็ตทางไลน์วันนี้ก็ปิดด้วยท้ายด้วยข้อคิดจากคุณพี่เตรียมชัย ไทยอุทัยวัฒน์นะครับเพื่อนของเราเพื่อนพี่คนเก่งของเราที่ส่งมาทางไลน์ ว่าไงพี่เตรียมชัยวันนี้วันยังไงเราไม่มีทางรู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างแต่เราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเราทำดีไว้นะครับเราก็ต้องได้เจอกับสิ่งที่ดีๆแน่นอน อย่าไปพยายามวิ่งตามอะไรมากไปเพราะถ้ามันไม่ใช่ เราจะไม่มีวันวิ่งตามมันทัน จงทำใจให้เป็นกลางๆปล่อยวางได้ทุกเรื่องไม่ทุกข์ไม่สุขกับสิ่งที่แปรเปลี่ยนก็จะพบแต่ความสงบ หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ปยุตโตบอกว่าถ้าสังคมมนุษย์ไม่ยกย่องเชิดชูธรรมะ คือไม่ยกย่องความจริงความถูกต้องความดีงามเสียแล้วสังคมนั้นเองก็จะวิปลาสในที่สุดก็จะอยู่ไม่ได้ ทุกชีวิตมีเวลาจำกัด อย่างมากก็ไม่เกิน100 ปี ก็จะต้องละร่างนี้ละโลกนี้ไป อย่ามัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่ง ที่จะทำความดี แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปีทุกคนก็ยังมีความตาย เป็นที่ไปในเบื้องหน้าความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆมันย่ำยีหมดทุกคน ด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ